สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะมาพบกับผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ เป็นผ้าไหม ที่มีคุณภาพนะคะ สีสวยสดใสนะคะ วันนี้มาชมเป็นผ้า พันคอผ้าคลุมไหล่นะคะ มาชมผืนแรกเลยค่ะ เป็นผ้าพันคอทอยกดอกนะคะ ผ้าพันคอขนาดสามสิบคูณสองเมตรนะคะสามสิบเซนคูณสองเมตรค่ะ ช้างนะคะ เป็นลายช้าง ดำแดงเหลืองนะคะ เขียว สวยๆค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ผืนต่อไปนะคะ ออกชมพูนะคะ ทอยกดอก ลายลูกแก้วนะคะ สีชมพู สามสิบเซนคูณสองเมตรนะคะ ผ้าพันคอค่ะ เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ เตรียมไว้เลยค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ผืน ผ้าพันคอ ผืนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นผ้าพันคอนะคะ ยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ ลายสวยๆ สวยนะคะ ผ้าพันคอขนาด สามสิบ เซนคูณสองเมตรนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ลาย สวยๆ สีหวานๆนะคะ ผืนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผืนนี้ เทาอมเขียวนะคะ ผ้าพันคอนะคะ ผ้าพันคอ สีนี้ก็สวยนะคะ มีมาให้ชมสี่ผืนนะคะวันนี้ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ราคานี้ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ขนาด หกสิบ เซน คูณสองเมตรนะคะ เป็นฉัตรนะคะ นกยูง มีช้าง ช้างอยู่ริมนิดหนึ่งนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผ้า คลุมไหล่นะคะ ผืนนี้ ผืนละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ผ้าคลุมไหล่ อีกแบบหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ ลายผสมนะคะ ลายผสม ลูกเล่นอีกแบบหนึ่งนะคะ ทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ มีหน้านางชายคลุยนะคะ ท่านใดสนใจ ผ้าคลุมไหล่นะคะ หน้าหนาว ผ้าคลุมไหล่ก็จำเป็นต้องใช้นะคะ เรียบหรูดูดีค่ะ ผืนละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผ้าคลุมไหล่สวยๆ ผืนต่อไปนะคะ ผืนนี้แปดตะกอทอยกดอกนะคะ สีฟ้าสวยๆลายช้างนะคะ มีฉัตรมีช้างนะคะ ถ้าใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ สีฟ้าสวยมาก สนใจทักมานะคะ ผ้าคลุมไหล่สวยๆ ผืนต่อไปนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ นะคะ ผ้ายกดอก สี่ตะกอทอยกดอกลายลูกลายก้นหอยนะคะ แบบนี้ ผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท วันนี้นำผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่มาให้ชมนะคะ ใกล้หน้าหนาวแล้ว นำไปใช้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ